จะฟังอย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม IG และ TikTok พี่ปลา .healthyfish ช่อง YouTube Healthy Fish เพจคุณครูเพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพื่อจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาจะมีให้ทุกวัน เรามาดูกันเลย 6 อาหารสำหรับคนนอนน้อยมีอะไรบ้าง แล้วเราต้องรีบหามากินข้อ 1 ถั่วต่างๆ ถ้าถั่วอุดมไปด้วยโปรตีน และก็แร่ธาตุโดยเฉพาะโพแทสเซียมซึ่งมีประโยชน์กับร่างกายมากมาย ข้อที่ 2 ผักและผลไม้ ซึ่งมีวิตามินซีโพแทสเซียมทำให้ร่างกายของเราสดชื่นตลอดเวลา 3 ดาร์กช็อกโกแลต ให้ดาร์กช็อกโกแลตเหรอเพราะมีสารฟลาโวนอยด์กระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ โดยเฉพาะสมองได้ดี 4 ไข่แดง ถั่วเหลืองเต้าหู้เนื้อปลา พวกนี้จะช่วยเสริมสร้างสารเคมีในสมองทำให้สมองเราปลอดโปร่งทำให้สมองเราแจ่มใส 5 ใบบัวบก ใบบัวบก ช่วยบำรุงประสาทและสมองช่วยแก้อาการเวียนศีรษะปวดหัวและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนต่างๆ 6 ธัญพืช ธัญพืชเช่นข้าวโอ๊ตข้าวกล้อง มีกาบาทำให้สมองของเราทำงานได้ดี โอ้ยอย่าลืมอาหารหกอาหารนี้มาทานให้ได้ แล้วเราจะรู้ว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราจริงๆ มันลุยพร้อมพี่ปลาอย่าลืม กดถูกใจและกดติดตาม IG และ TikTok พี่ปลา .healthyfish ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา มาลุยพร้อมพี่ปลาลุยพันเอก